ว่า สหาย ไฉนท่านจึงทำกรรมหนักอย่างนี้เล่า ขณะนั้นเองสลิดมาได้สำนึกตัวว่า ตนเป็นเพียงคนภายนอก มารับจ้างเขาเพียง15 วัน โดยความผลีผลามไม่ทันคิดให้รอบคอบถ้าบิดาของข้าพเจ้ายกโทษให้ท่านได้ ข้าพเจ้าก็ยกโทษให้ บิดาที่ท่านพูดถึงนี้ คือปุณณเศรษฐีใช่ไหม ท่านปุณณเศรษฐีนั้นเป็นบิดาของข้าพเจ้าในวัฏฏะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบิดาของข้าพเจ้าในวิวัฏฏะ ถ้าท่านสามารถทำบิดาในวิวัฏฏะของข้าพเจ้ายกโทษให้ได้ ข้าพเจ้าก็ไม่มีอะไร อุตราตอบ
รถนิสสันคันสีดำโยม รถนิสสันคันสีดำกจ
ข้าพเจ้าไม่ได้คุ้นเคยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
5337
ไม่เป็นไร
ข้างในอึดอัดนะ เหลือสักนิดโยมกคกช 35337นะครับนิสสัน
แล้วสลิดมากลับสู่บ้านของตน ในวันรุ่งขึ้นโภชนียาหารจึงประณีตมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่บ้านของนางอุตรา เนื่องจากว่าเธอไม่เคยคุ้นเคยเข้าใกล้กับพระสงฆ์
โยม ทำบุญสักกับบ้าน โยมแม่มาจากตั้ง